สวัสดีค่ะสำหรับวันว่างทำอะไรอ่ะ อันนี้คือซื้อใหม่มันเอาไว้เก็บไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่แค่กระเป๋า
ไอ้เก็บแค่กระเป๋า ไอ้เก็บเงี้ยเหรอ แล้วอันใหญ่อันนั้นน่ะ
ใหญ่มันเอาไว้ออกรอบใหญ่ไงตีกอล์ฟมันใช้กระเป๋า
อ๋อ โอเคโอเคพาคุณผู้ชายไปออกรอบนะคะเดี๋ยวเจอกัน จริงๆวันนี้เป็นวันว่างนะคะเฟิร์นก็ไปบริจาคเลือดมาแล้วก็พาคุณผู้ชายมาออกรอบจริงๆไม่เรียกออกรอบเรียกว่าไดกอล์ฟมากกว่าเขาเรียกฝึกฝีมือใช่ไหมเธอ อ๋อดูแดดสิคะทุกคน ร้อนมาก ที่สำคัญตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าไอ้ที่ฉีดเข้าไปที่หน้าเนี่ยคือมันจะอยู่ทนแดดทนอะไรของประเทศไทยไหมก็ไม่รู้เป็นไรเดี๋ยวเขาไปเปลืองค่ากูต้าเอา
ขออนุญาตจ้ะ
ตรวจคัดกรองนะคะ
36.5ค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เขาไว้ทำอะไรอะเธอ ฝึกพัด สับปะรด วู้ อากาศดีนะเนี่ย เดี๋ยวเรียกอากาศดีวิวดีดีกว่านั่งตรงนี้ได้ไหม เนื่องจากแบบว่าอยู่ที่สนามกอล์ฟนะคะก็จะพูดอะไรมากไม่ได้ เกรงใจ ท่านผู้ใช้บริการคนอื่นนิดนึงเดี๋ยวจะถ่ายวงสวิงของคุณผู้ชายให้ดู วิวงสวยมากเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวแอบถ่ายให้ดูจริงๆเขาไม่อยากออกกล้องแต่ว่าเราจะขอนิดนึง <laughs> เป็นไงล่ะวงสวยปะล่ะ ในขณะที่คุณผู้ชายนะคะ drive golf ไป ถามว่าชะนีอย่างเราทำอะไรก็ต้องนี่เลยค่ะ ส้มตำปูปลาร้า ก็จะแบบว่า แซ่บๆนัวๆหน่อยปลาร้าเยอะยิ่งดียิ่งเป็นปลาร้าข้างทางดีมากเลยค่ะ
2 hours later.
และแล้ววันนี้นะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี กับส่งคุณผู้ชายมา drive golf เราไม่บอกแล้วกันว่าแถวไหน <laughs> เหนื่อยไหมคะที่รัก เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม กินอะไรไหม หาอะไรกินดีกว่าขออนุญาต ไปสวีทก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะ